สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง MotorMotive แหล่งรวมเรื่องราวยานยนต์รุ่นใหม่ล่าสุด ทั้งรถยนต์รถจักรยานยนต์และเทคโนโลยียานยนต์จากทั่วโลก ถ้าคุณชอบความแรงดีไซน์ล้ำและข้อมูลแน่นแน่นอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวจากเรา วันนี้ MotorMotive ขอพาเพื่อนๆมาชมหนึ่งในมอเตอร์ไซค์ street fighter ที่ทุกคนรอคอย กับการเปิดตัวล่าสุดของ เค ที เอ็ม Duke สามร้อยเก้าสิบ รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งต้องบอกเลยว่าค่าย เค ที เอ็ม จากออสเตรียได้ยกระดับเจ้า Duke สามร้อยเก้าสิบ ขึ้นไปอีกขั้นด้วยดีไซน์ใหม่เทคโนโลยีอัปเกรดและสมรรถนะที่น่าตื่นตาตื่นใจ เค ที เอ็ม Duke สามร้อยเก้าสิบ ถือเป็นโมเดลระดับกลางที่ได้รับความนิยมมาอย่างยาวนาน ด้วยบุคลิกของรถที่เน้นความสนุกในการขับขี่ น้ำหนักเบาและสไตล์ดุดันในรุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้ เค ที เอ็ม ยังคงคอนเซปต์เดิมเอาไว้แต่เพิ่มเติมด้วยความล้ำสมัยและเทคโนโลยีใหม่ที่ตอบโจทย์ทั้งผู้ใช้มือใหม่และมือเก่า เริ่มจากดีไซน์ภายนอกก่อนเลยครับ เค ที เอ็ม Duke สามเก้าศูนย์ สองศูนย์สองหก มาในโทนสีใหม่สุดดุดันสีดำด้านตัดกับส้มสว่างอันเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ เค ที เอ็ม โดยใช้โครงถัก trellis frame สีส้มที่โชว์ให้เห็นเด่นชัดผสานเข้ากับ fairing ทรงเฉียบคมและไฟหน้า แอล อี ดี ดีไซน์ใหม่ที่ดูโฉบเฉี่ยวและมีความเป็นอาวุธมากขึ้น ถังน้ำมันถูกออกแบบใหม่ให้มีความกระชับและรับกับสรีระผู้ขับขี่มากขึ้น ความจุอยู่ที่ประมาณ สิบสามจุดสี่ ลิตร ซึ่งถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานในเมืองและทริปสั้นๆ โดยที่ไม่ต้องเติมน้ำมันบ่อยตัวเบาะนั่งถูกปรับปรุงให้มีความนุ่มขึ้นเล็กน้อยและยังคงความสปอร์ต โดยตำแหน่งการนั่งยังคงเน้นความคล่องตัวในการเข้าโค้งและเปลี่ยนทิศทาง มาดูกันที่ขุมพลังกันบ้าง เค ที เอ็ม Duke สามเก้าศูนย์ สองศูนย์สองหก ใช้เครื่องยนต์ หนึ่ง สูบขนาด สามร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี ระบายความร้อนด้วยน้ำให้กำลังสูงสุดประมาณ สี่สิบห้า แรงม้า ซึ่งถือว่าแรงพอตัวสำหรับเครื่องยนต์สูบเดียว โดยตัวเครื่องได้ถูกปรับแต่งให้มีการตอบสนองที่นุ่มนวลขึ้นในรอบต่ำ และระเบิดพลังได้อย่างเร้าใจในรอบสูง พร้อมเกียร์ หก สปีดที่มาพร้อม slipper clutch ช่วยลดแรงกระชากเมื่อเปลี่ยนเกียร์ลงกระทันหัน และเสริมความปลอดภัยในขณะขับขี่ อีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญคือหน้าจอแสดงผล ที เอฟ ที แบบสีที่มีขนาดใหญ่ขึ้นมองเห็นได้ชัดเจนในทุกสภาพแสงสามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่านบลูทูธและควบคุมการใช้งานต่างๆได้ผ่านสวิตช์บนแฮนด์รวมถึงสามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้หลายรูปแบบ ทั้งโหมด Street และโหมด Rain ที่จะปรับการตอบสนองของคันเร่งและระบบช่วยเหลืออัตโนมัติให้เหมาะสมกับสภาพถนน ระบบกันสะเทือนหน้าใช้โช้คหัวกลับจาก ดับเบิลยู พี เอ เทค ขนาด สี่สิบสาม มิลลิเมตร ปรับได้หลายระดับพร้อมกันสะเทือนหลังแบบ monoshock ซึ่งให้ความมั่นคงในการขับขี่และตอบสนองได้ดีเยี่ยมเมื่อขับบนถนนที่มีความขรุขระ หรือขับเร็วในโค้งระบบเบรกยังคงใช้ของ Brembo ซึ่งเป็นแบรนด์ในเครือ Brembo โดยมีจานเบรกขนาด สามร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ด้านหน้า และ สองร้อยสามสิบ มิลลิเมตร ด้านหลังพร้อมระบบ เอ บี เอส สอง ช่องทางจาก Bosch ที่สามารถปิดระบบได้เมื่อเข้าสู่โหมด supermoto สำหรับสายซิ่งที่ต้องการความลื่นไหลในการดริฟต์ ในส่วนของน้ำหนักตัวรถ เค ที เอ็ม Duke สามเก้าศูนย์ สองศูนย์สองหก มีน้ำหนักประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบห้า กิโลกรัม ซึ่งถือว่าเบาและควบคุมง่ายโดยเฉพาะสำหรับผู้เริ่มต้นหรือนักขี่ที่ต้องการรถที่ขับขี่ง่ายแต่ยังคงความแรงในตัว เค ที เอ็ม ยังไม่ลืมในเรื่องความปลอดภัยโดยเพิ่มระบบ Quick Shifter บวกที่ช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์ทั้งขึ้นและลงทำได้โดยไม่ต้องใช้คลัตช์ซึ่งนอกจากจะสะดวกแล้วยังเพิ่มความเร็วในการเปลี่ยนเกียร์อีกด้วย ระบบ Traction Control ก็มีมาให้เช่นกันช่วยควบคุมล้อไม่ให้ลื่นไถลเมื่อต้องเจอสภาพถนนลื่นหรือฝนตก นอกจากสมรรถนะแล้วการออกแบบยังใส่ใจในเรื่องของ Aerodynamic ด้วยแฟริงด้านข้างที่ช่วยระบายความร้อนได้ดีขึ้น พร้อมทั้งป้องกันลมปะทะในขณะขับขี่ที่ความเร็วสูง และยังมีชิ้นส่วนคาร์บอนเคฟลาร์ให้เลือกแต่งเพิ่มเติมจากศูนย์ได้อีกด้วย มิติของตัวรถนั้นมีระยะฐานล้อที่สั้นพอเหมาะ ทำให้เข้าโค้งได้อย่างแม่นยำและคล่องตัว เหมาะสำหรับการขับขี่ในเมืองและบนทางโค้งต่างจังหวัดอย่างมาก ความสูงของเบาะอยู่ที่ประมาณ แปดร้อยสามสิบ มิลลิเมตร ซึ่งเหมาะกับผู้ขับที่มีส่วนสูงตั้งแต่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตรขึ้นไป สำหรับการขับขี่จริง เค ที เอ็ม Duke สามเก้าศูนย์ สองศูนย์สองหก ให้ความรู้สึกกระชับมั่นคงและพละกำลังมาแบบต่อเนื่องเสียงเครื่องยนต์ยังคงความดุดันแบบสูบเดียว พร้อมเสียงท่อไอเสียที่กระหึ่มแบบสปอร์ต เสริมอารมณ์ในการขับขี่ให้สนุกมากยิ่งขึ้น ในเรื่องของราคานั้นแม้ยังไม่มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในประเทศไทย แต่คาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ สองแสน ถึง สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ขึ้นอยู่กับสเปคและอุปกรณ์เสริมที่จะเลือกเพิ่ม และถ้า เค ที เอ็ม Thailand นำเข้ารุ่นนี้มาเมื่อไหร่รับรองว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่แฟนๆชาวไทยจะให้ความสนใจอย่างแน่นอน เค ที เอ็ม Duke สามเก้าศูนย์ สองศูนย์สองหก เหมาะสำหรับใครที่ต้องการมอเตอร์ไซค์แนว naked ที่แรง ขี่สนุกและมีเทคโนโลยีจัดเต็มเหมาะทั้งขับขี่ในชีวิตประจำวันและทริปสั้นๆวันหยุดจุดเด่นที่สำคัญคือการควบคุมที่ง่าย น้ำหนักเบาและออปชันที่เทียบได้กับรถใหญ่ในราคาที่จับต้องได้ จุดแข็งของ Duke สามร้อยเก้าสิบ คือความเป็นรถที่จบ ในตัวเองไม่ต้องแต่งมากก็เท่ได้ขับขี่สนุกในทุกสถานการณ์และให้ความรู้สึกที่แตกต่างจากรถญี่ปุ่นทั่วไป เป็นเอกลักษณ์แบบ เค ที เอ็ม ที่เน้นความเร้าใจล้ำสมัยและกล้าท้าทาย จบกันไปแล้วสำหรับการรีวิว เค ที เอ็ม Duke สามเก้าศูนย์ สองศูนย์สองหก จาก MotorMotive หากคุณชอบมอเตอร์ไซค์คันนี้อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปว่าคุณชอบจุดไหนมากที่สุด หรืออยากเห็นเรานำรุ่นใดมารีวิวเพิ่มเติม ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง MotorMotive แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ ขีดขีดขีด